วัสดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพาเพลินพาพี่พาน้องมาให้มาหน้าพี่น้องเอ้ยเสาร์นี่บ่มีหยังกินพี่น้องเอ้ยมาหาก้นข่าไปนึ่งไปป่นกินแล้วพี่น้องเอ้ยเกิดเป็นคนชีวิตลำบากจักหน่อยพี่น้องเอ้ยก้นก้นพี่น้องข่าสะอ่อนให้ข่าอ่อนพี่น้องกำลังตุปุตีปิ อ้วนๆคือข่อยนี่แหละนอได้ก็ได้พี่น้องซับเอาซับเอาพี่น้องมามามาหาอยู่หากินนำกันพี่น้องอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าอยู่ทงอยู่ท่าพี่น้องเอ้ยยามเช้าบรรยากาศดีดีพี่น้องช่วงหกโมงเช้าเด้อพี่น้องเด้อแดดก็สิเริ่มขึ้นแล้วพี่น้อง แดดลงตบลมแล้วเด้พี่น้องเอ้ยเผาเก็บเผาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยอากาศฮ้อนฮ้อนออกจากกอนี่แล่นเข้ากอนั่นเสือกเลือกเสือกเรียกคือกัน คือแมงมี่นี่แหละพี่น้องข่อยก็ได้เอาเอาก้นพักนี้พักนั้นพี่น้องเห็นข่อยบ่พี่น้องเห็นข่อยบ่เสียงข่อยยังมีอยู่เด้อข่อยอยู่นี่อยู่นี่ มากับบักหำน้อยคือเก่านั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปใส่มากระเล่นน้ำก้นพี่น้องเอ้ย สวยๆกันสิพามันมาตกป่าคือเก่าคือเดิมมาแล้วพี่น้องเอ้ยคือแต่ละมื้อนั่นแหละ หลังจากออกจากกอนี่แล้วพี่น้องไปป้าเฮาข่อยจะพาพี่พาน้องไปหาเราเก็บผักกันพี่น้องโอ้ยมดกัดข่อยพี่น้องมดกัดข่อย มามาพี่น้องมาสบายดีคือเก่าพี่น้องมามาเก็บหมาก แข้งกันพี่น้องเอ้ย นี่แหละเอามาแข้งไปใส่ซุปผักแซ่บๆว่าจะดอกขึ้นจะกินซุปผักไหมพี่น้องกินหมูกินมากินเป็ดกินไก่ก็บ่อยากละพี่น้องเอ้ย มามามาเด็ดมาแข้งน้ำข่อยพี่น้องไปใส่ซุปแซ่บๆว่าจะดอกพี่น้อง เออมื้อนี้กองก็เฮ็ดเองผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อตั้งหน้าตั้งหลังล้มหน้าล้มหลังพี่น้องเซไปเซมาคือคนเมานี่แหละกองก็ได้ว้าย คนกินกองเมาเหมือนนาย นายสาดให้พี่น้องมามาพี่น้องเก็บต่อพี่น้องสะอ่อนให้มาแข้งก็ได้บ่มีดอกพี่น้องเล่มเอาพี่น้องห่างห่างห่างให้ก็อีหยังเว้ย เพิ่นห่างปานคนบ่มีเขี้ยวพี่น้องห่างหน้าห่างหลังเล่มเอามองแล้วหมากสองหมากบาดนี้น้อยๆนี่มาอีแล้วพี่น้องมากวนแม่อีแล้วยุบเสียมแล่นเล็บหน้าเล็บหลังมันไปหยังพี่น้องเอ้ย ยากยากบักอันนี้ก็เว้ายากให้ดื้อให้ดื้อขาด บัดนี้พี่น้องมันจะเอื้อนแม่ได้ปะเนี่ย แม่แม่แม่มานี่มานี่ว่าซั่นเอิ้นอยู่นั่นล่ะพี่น้องจ้าจ้าเดี๋ยวแม่เอาของก่อนเก็บของก่อนว่าซั่นดอก เอาข่าก่อนมันได้หลายๆก่อนพี่น้องเอ้ยมันยังบ่พอกินได้ยิบเดียวนึงเมื่อกี้นี่ก้นต่ออีกก่อน ออกก่อนนั่นเข้าก่อนนี่พี่น้องสะอ่อนอยู่เด้ค่ะอ่อนส่วนหลายหลายพี่น้อง แม่ใหญ่นี่เราปลูกไว้หลายหลายดอกพี่น้องมามามาเอาข่าแล้วพี่น้อง บ่มีแนวเฮ็ดก้นข่าแล้วนี่ล่ะพี่น้องมามาดึงดึงดึงตัดตัดอะไรเงี้ยตัดเอาโลดพี่น้องมา ตัดข่าน้ำข่อยพอเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยแม่ใหญ่เพิ่นน่ะ เพิ่นเอาบ่ได้เอาน้ำธรรมดาหดเด้พี่น้องเอ้ยน้ำปอปลาเพิ่นได้หดนี่พี่น้องเอ้ยหดข่าหดตะไคร้หดสวนเพิ่นน่ะพี่น้อง บ่ได้คือเฮาเด้คือเฮาคือเจ้าคือข่อยนี่ได้น้ำหนองขึ้นมาหดได้เพิ่นว่าบ่บ่น้ำหนองบ่เอาเพิ่นน่ะกินปั๊บมันกินบ่แซ่บเพิ่นว่า อืมมันบ่สะอาดว่าต้องใส่น้ำปอปลาบัดนี้ฮู้เจ้าฮู้บ่เดือนนี้ค่าน้ำปอปลาเพิ่นเท่าใดเก้าร้อยกว่าบาทเป็นจั่งใดล่ะพี่น้องมาจุ่มให้ข่อยฟังบาทนี้ห้าร้อย พู้นน่ะเก้าร้อยกว่าบาทเพิ่นเพิ่นว่าข่อยเงินพันหนึ่งทอนมาอยู่สี่สิบบาทสมพอดีแน่ว่าซั่นหดอีกแม่ข่อยเว้ามาหดหลายๆหดหลายๆข่อยก็บอกเพิ่นหดโลดข่อยจะผู้ว่ามาเอาไปกินดอกข่าคือนะเจ้าผู้หดน้ำไปเลยเขาว่า หญ้าข่อยหญ้าข่อยว่าเพิ่นเรื่องหญ้าให้ฟังเลยพี่น้องมามาขอแต่งตัวสวยเขาว่าสิสวยก็บ่ได้สวยพี่น้องบักอันนี้ฮ้องกากากแม่แม่ เจ้าฮู้บ่รู้ข่อยขุดได้อีหยังพี่น้อง ขุดได้อึ่งบาดนี้ย้านเลยเอิ้นแม่ไปเบิ่งว่าโตอีหยังแม่มันคือมันคือเป็นอึ่งลึงจังซี่กบขุดอึ่งอึ่งขุดกบบาดนี้พี่น้องเอ้ยตายได้เฮ็ดบาปข่อยอีหลีพุ่นน่ะไข่อึ่งลึงอยู่น่ะอึ่งเด้น่ะอึ่งยางอึ่งยางว่าซั่นดอกเคลียร์เคลียร์เคลียร์ขุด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 เบิ่งอีบักเทื่อได้อีจักโตสองโตว่าซั่นดอก หาเบิ่งแล้วบ่มีพี่น้องมีข่อยเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งเล้าไก่พ่อพ่อปู่เขาพี่น้องเอ้ยคอกไก่แล้วพี่น้องคอกไก่ตีแล้วพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นไก่น้อยแล่นจิกจิกจักจักโอ้ยอยากกินต้มไก่แซ่บๆสดคือสิมีแห้งเด้ว่าจะดอกไปไปพาลูกชายไปย่างไปหาเก็บผักกันดีกว่าลูก มาพี่น้องขอพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันเท่านี้แหละพี่น้องเถียงนาก็บ่มีหยังหลายก็ธรรมดาธรรมดาคือเถียงนาน้อยเฮานี่ล่ะ มาเถียงนาที่ข่อยเฮ็ดไว้แต่หลายปีแล้วล่ะพี่น้องย่างลอดไปต้นต้นมะม่วงต้นเก่านั่นแหละพี่น้อง หมากมะละขี้นกขี้แมวก็มีเด้อพี่น้องเก็บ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 โอ้ยสะอ่อนแห้งพี่น้องเก็บเอากันนะ นะค่ะเอาค่ะก็ได้มากะกำหนึ่งเนี่ยพี่น้องเอาหลายบ่ได้พี่น้องคันสิเอาหลายก็ได้อยู่แต่บ่เอาพี่น้องเอ้ยจงไว้กินรอบรุ่นว่ะนะ ให้มันแตกหน่อแตกแหน่งอีกอยากกินยามใดก็จึงมาเอามันจึงสดๆเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเก็บใบผักปังดีกว่าพี่น้องไปซุปผักกินกันบัดนี้ฮะ หิวข้าวแล้วเริ่มมีอาการหิวข้าวคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง มามาพี่น้องเก็บยอดผักหมผักเข็มผักกระเด็ดเอาเลยพี่น้องพาพี่พาน้องมาเด็ดผักหมดอกพี่น้องเอ้ยผักหมหนามบ่มีกลิ่นดอกพี่น้องแถวนี้นะผักหมดอกนั่นก็ว่าหรูหราแล้วพี่น้อง หรูหราแล้วค่ะ มามาพี่น้องมาเบิ่งมานี่ผู้ใดเคยเห็นวะ ผักใบไผ่ผู้ใดเคยเห็นบ่มามามาเบิ่งผักอันนี้กินได้เด้อสิบอกให้เด้อจ้ากินแล้วบ่เบื่อบ่หยังพี่น้องถามข่อยนี่ข่อยเคยกินแต่น้อยฮอดใหญ่ แต่เก่านะข่อยยังเป็นเด็กน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยเก็บผักไปเฮ็ดอันผักซุปนี่พี่น้องข่อยเก็บไปกองขายตามตลาดหลักสองพี่น้องเอ้ยกองละพันกีบสามกอง ข่อยขายหากองละพันกีบสามกองสองพันแต่เก่าค่ะพี่น้องเอ้ยข่อยเก็บแต่ข่อยยังน้อยพุ่นละพี่น้องเสียดายแต่บ่มีผักคาดพี่น้อง อืม อยู่ไกลแก่กับผักแพรวเลยเด้พี่น้องนี่แหละจ้าผักใบไผ่พี่น้องใบมันคือใบไผ่นี่เด้พี่น้องอ่อนอ่อนพี่น้องเด็ดพวกพวกพวกมันมาซุปกินแซ่บแซ่บปากกันนี่ ผู้ใดเป็นเหี่ยวยอดนะพี่น้องเอาไปต้มกินเศร้าเลยเด้พี่น้องเขาบ่ได้ตัวเด้ออันนี้เด้อความจริง ข่อยเคยเนาะข่อยเคยเก็บขายแต่ข่อยเป็นเด็กน้อยดอกพี่น้องเอ้ยเงินข่อยติดริมโขงพี่น้องยามเพิ่นปลูกผักแล้วข่อยก็ไปหาซอกเก็บ ผักขมเพิ่นผักหญ้าควาย เก็บผักอัน ผักหญ้าควายในหมนงหมน้ำมาใส่กันผักกับผักอันนี้แหละพี่น้องมาแล้วข่อยก็ไปกองขายกองละพันกีบสามกองสองพันกีบตะกี้เนาะพี่น้องเอ้ยเขาเป็นเด็กน้อยเขาก็เป็นลูกคนบ่มีเงินบ่มีค้ำเนาะพี่น้องเนาะพ่อแม่ก็ทุกข์ยากเนาะ ทุกข์ยากปากหมอเขาก็ต้องไปหาอยู่หากินยามหยุดโรงเรียนมาเขาก็ไปหาเลาะเก็บผักเก็บหมี่ไปขายได้ค่อยได้ หาหน่อมงหน่อไม้ตามไร่นุ่งไร่นาหมู่นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยปีนขึ้นอยู่เทิงยอดพี่น้องอันนี้มามาส้มเบิ่ง อู้สะอ่อนมักมีใหญ่พี่น้องมักมีใหญ่มาตีดากมันเบิ่งดูมันสุกบ่ซิเนาะตีดากมันเบิ่งป้องๆมันก็น่าว่าซะดอก กองลงแกงแรงก็ไปหาตีดากมักมีเพิ่นในบาทนี่พี่น้อง หลังจากนั้นก็สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งอีกแล้วพี่น้อง นี่สะอ่อนแห้งหลายพี่น้องตีดากมักมีก็น่า บัดนี้ออกจากนี่พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งในสวนมันมีอีหยังแหน่พี่น้องแม่โอ้ยโชคดีมาพอลูกย่อพี่น้องเก็บลูกย่อไปตำกินดีกว่าหมากย่อหมากย่อว่ะไปตำกินพี่น้องตำกินไล่เลือดไล่ลมพี่น้องเอ้ยผู้ใดเม่นประจำเดือนมาบ่ดีเอาหมากย่อนี่เด้อไปตำกินพี่น้อง ตำกินแล้วนี่โอ้ยประจำเดือนมาเลยดิพี่น้องเอ้ยกินดีแท้เด้ เก็บก่อนมื้อนี้สิตำหมากย่อนี่ล่ะกี่คักๆว่าซะดอกคิดอยากอยู่หลายมื้อละมาพอพอดีเอ้าๆพอดีเก็บๆดนเราบ่ได้เข้ามาในในสวนหม่องผักนี่พี่น้องเข้าแต่โซนพุ้นแหมเข้าแต่ในอันหม่องมันปลูกผักเลยทางนอกพะละเลาะเบิ่งจักเทื่อ เบิ่งในหูจงโปงจึงเปงหอยไก่บินเข้าได้จังไดเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนี้พาพี่พาน้องส้มทางนอกแล้วไปพี่น้องไปๆไปทางในพู้นพี่น้องจักต้นอีหยังเป็นต้นอีหยังข้อยก็เบิ่งบ่ค่อยเป็นดอกหญ้าข้อยละปลูกสารพัดพิษจะอีหยัง เพิ่นก็ปลูกอันผักหวานพี่น้องผักหวานบ่ได้กินนำหมู่จักต้นผักหวานเพิ่นน่ะตายดับแนวหมดบ่มีฮอดผักหวานอยู่สิได้คำว่าผักหวานบ่เห็นน่ะมี เอ้อ ก็ว่าจะเอายอดผักหวานไปซุบใส่จักหน่อยบ่มีหยังจักหน่อยอะย่างๆๆพี่น้อง ย่างเข้าสวนพุ่นเนี่ยมันสิได้กินย่างออกมาเด้งๆๆๆเข้าสวนคือเก่าคือเดิมพุ่นล่ะข้อยว่ามาๆๆเอิ้นบักหำน้อยเดี๋ยวมาๆๆนำแม่เร็วๆๆๆมาๆๆว่าซั่นดอกเอิ้นบักอันนี้ ย่างเข้าสวนคือเก่านี่ล่ะพี่น้อง ผลตั้งความหวังไว้พุ่นน้ำยอดบักฟักทองพุ่นเนี่ยเฮาสิได้อยู่ได้กินพุ่นน่ะว่าซั่นดอก ย่างเข้าไปก็บ่ได้อึดบ่ได้อยากเลยยอดบักฟักทองหั้นสิอึดไปสั่งเนาะพี่น้องบักอันนั้นก็แล่นนำก้น มาฮอดแล้วก็วางก็ลงปึ๊บแล้วก็ได้กระตามาก็เด็ดเอาเลยเลยพี่น้องซ่อมมันก่อนพี่น้องซ่อมได้แก่ก็บ่เอาจับดึกทิ่มเด็ดเด็ดออกเด็ดออกเพราะว่าแต่แต่ให้มันงามนำเลยเด้อันใดมันงามเฮาก็จึงเอาซ่อมได้ไปตะกินได้ก็เอาซ่อมได้แก่เฮาก็ดึกทิ่มตัวพี่น้องมันหลายกะดอกกะเดี้ย นี่แหละ โดดเราบ่ได้เข้ามาเก็บส้มก็จะว่าบานเพ้อเว้ยเพเวหมดคู่เทื่อเดี๋ยวบ่ได้บานปานนี้ดอกพี่น้องเขามาเก็บดีโซ่ตายแต่อึ้งอึ้งตัวเดียวนั่นก็ได้ลูกเอ้ยยับออกว่าซะดอกแม่สิซ่อมผัก ก็จะมาซ่อมผักข่อยคือเก่านะพี่น้องเก็บไปแน่ซ่อมไปแน่พอนะบัดเมื่อแล้วก็เฮ็ดกินเลยว่าซะดอกมันจึงไวๆว่าซะดอกเริ่มสวยแล้วว่าซะดอก เดี๋ยวเจ้าหน้าก็สิเมื่อเปิดร้านขายของสะอ่อนยอดมันพี่น้องเอ้ยอวบอวบตุลุตีลิตีปิเตปะพี่น้องโอ้ยสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อนว่าซะดอก โอ้ยพี่น้องเนี่ยไปเบิ่งพี่น้อง อู้หมักพริกแม่พี่น้องหมักพริกหมักพริกแดงจ้ายไว้พี่น้องได้ได้ได้ก่อนมื้อนี้ขอยพาพี่พาน้องมาเอายอดมากันผักทองกันพี่น้องมื้ออื่นมื้อฮื้อข้อยจะพาพี่พาน้องมาลักเอาหมักเพชรเราไปขายเอาเงินพี่น้องเอ้ยหมักเพชรเราหลายแห้งพี่น้องเอ้ยคักคักคัก เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องฮ้อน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 แดดฮ้อนแดดว่าซะดอก ข้าวเหนียวนึงเด้อพี่น้องแดดขึ้นพี่น้องเอ้ยเบิ่งเหงื่อข่อยออกนะข่อยเป็นคนเหงื่อหลายเปียกหมด หลังจากนั้นก็พาพี่พาน้องหม่นเข้ามาที่โซนนี่พี่น้องเอ้ย ตัดยอดผักทองก็เห็นมันสีเกเดกาดาออกมาก็สิตัดเอาตัดเอาเลยบัดนี้มันคือสิ ซ่อมแน่บ่ซ่อมแน่ล่ะพี่น้องเริ่มพาวแล้วเด้บัดนี้เริ่มแดดขึ้นแล้วพี่น้องแดดลมลมตกแล้วพี่น้องเอ้ยฮ้อนแล้วเด้พี่น้อง เริ่มฮ้อนแล้วเริ่มฮ้อนแล้วแม่ใหญ่เอ้ยว่าซะดอก อืมอันมาเฮ็ดแล้วมาเฮ็ดซุปแซ่บๆนี่ก็อยากกินอยู่ซุปผักนี่อื้อเฮ็ดแซ่บอีหลีเด้ย่าข่อยเอาอีแล้วได้กับซุปผักแซ่บเออบ่ได้ยากดอกซ้ำสิกินข่อยสิซุปสู่กินว่าซั่นดอก อืมเห็นข่อยเก็บผักแปลกๆมาเพิ่นว่ามึงนี่ใส่ทั่วทิพย์ทั่วแดนเด้อกูกินอยู่จนก็พากันเป็นไปทั่วซักง่ายๆแงกๆบ่ซักรุ่นนี้ว่าซั่นดอก ของแท้อยู่แล้วข่อยมันเซียนเคยเก็บขายแต่สมัยเป็นเด็กน้อยพู้นเขาว่าหะข่อยรู้จักเบิดผักได้กินได้กินบ่ได้นั่นน่ะถามข่อยนี่เฮ็ดเบื่อบ่เบื่อข่อยก็รู้จักคือกันพี่น้องคันได้มีป่าให้ข่อยไปหาตัวเสียดายแต่บ่มีป่าให้ไปหาตัวพี่น้องข่อยก็เลยได้มาเก็บแบบนี้ล่ะพี่น้องเข้าไร่เข้าสวนตามเก่าตามเดิมบ่มีเวียกหยังตัดหน้าตัดหลังไปตัดของเราหมดอ้อ ยอดอันนี้ก็แซ่บยอดนี้ก็แซ่บลักของเราเบิดโลดสนใจเพียงพี่น้อง เอาเอาเราสิว่าจังไดก็ว่าเฮาไปซุปสู่เรากินแซ่บๆแล้วก็แซ่บนะเฮาดอกพี่น้องว่าซะดอกเอามานั่งพี่น้อง นั่งไปนั่งมาอากาศร้อนหลายพี่น้องเอ้ยเด็ดหน้าเด็ดหลังนั่งหาเด็ดผักเด้พี่น้อง ผักนั่นผักนี่ก็เอามาฮอดเฮือนพี่น้องผักนอกก็มีอีหยังก็มีมาซาวๆๆล้างๆทำความสะอาดเตรียมตัวเลยพี่น้องหม้อค้างไว้แล้วเด้พี่น้องเดี๋ยวก็หม้อค่อยก็พดบอกๆๆๆก็ถิ่มลงน้ำเด้อเด้คันหม้อค่อยพดมาแล้วเด้ ล้างสักสี่ห้าน้ำเด้อพี่น้องเด้อมันจะบ่แยะถิ่มลงหม้อเห็นบ่พี่น้องสวดโอโลอยู่พี่น้องป้าล้นฮอดหม้อพี่น้องคนกินหรือหมูกินก็คือว่าแล้วเนาะหมูแม่ลูกอ่อนคือข่อยกินเนาะพี่น้องมันก็ต้องลุ้นนี้แหล้วเนาะหมูแม่ลูกอ่อนเด้นี่ หลังจากนั้นเขาก็จะมาคนไปคนมาคนมาคนไปจากค่อยเริ่มลวกผักเริ่มจะสุกแล้วพี่น้องก็คนไปคนมาคนไปคนมาต้องให้มันเปื่อยๆจังหน่อยพี่น้องให้มันพดบอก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 พี่น้องหลังจากนั้นก็จะมาพาพี่พาน้องมาคั่วงานำกันพี่น้อง อืมใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยแซ่บน้อยคือกันละงานี่ค่ะใส่หลายก็หอมแท้เด้พี่น้องทั้งหอมทั้งแซ่บเด้ เออมาจากนั้นก็จะมาซาวขึ้นพี่น้องผักมันหม้อมันพดแล้วเด้พี่น้องมันเริ่มอ่อนแล้วก็เท้าออกเท้าออกมันต้องอ่อนๆเด้พี่น้องมีผู้เฒ่ากินนำเราต้องต้มเปื่อยๆหลังจากนั้นก็มาคนในงาคนไปคนมาเขาก็มีในถั่วดินพี่น้อง ในถั่วดินมันสุกแล้วแหละแต่ว่าคั่วอีกรอบหนึ่งมันจะมีความหอมขึ้นมาอีกพี่น้องเราก็คั่วไปคั่วมาคั่วมาคั่วไปคั่วไปคั่วมาพี่น้องเอ้ยหลังจากเราปิดไฟแล้วปุ๊บเราก็เตรียมโคกมาได้พี่น้องก็เทเชาบึ้มบึ้มบึ้มตักลงโคกเราเลยพี่น้องโคกระเบิดเท่านี้ละ เอาลงไปเราก็มาตำโยกๆแล้วว่าโยกๆอ่ะตำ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 โอ้ยตำไปตำมาพี่น้องตำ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 ให้มันละเอียดไปเลยพี่น้องกำแขนก็ขึ้นเพราะกำแขนโอ้เอาตำปานศูนย์ให้ผู้ใดพี่น้องโคกกูแตกซะเนาะว่าซะดอก มาหลังจากนั้นตำไปตำมาเริ่มหมุนแล้วพี่น้องเริ่มได้ที่ได้ทางแล้วเด้พี่น้อง เฮาก็จะเตรียมมาเทดึมโอ้ยหิวข้าวพี่น้องเว้าแล้วก็ได้เว้าหลายหิวข้าว มามากินต้มไข่นำกันก็พี่น้อง มามาต้มไข่น้ำข่อยมื้อละสองฟองนี่เราบ่มีหยังกินแต่ไข่ขาวเด้อไข่แดงบ่กินดึกถิ่มพี่น้องไข่แดง โอ้ยมาจนบ่อยากกินพี่น้องไข่แดงโอ้ยดึกถิ่มมื้อละสองฟองสามฟองอะเทเทลงปึ๊บเพียลงไปพี่น้องเอ้ยไปเอาซ้อนก่อนเด้อพี่น้องย่างไปเอาซ้อนจักข้าวพอได้ซ้อนกลับมาตักใส่ให้พี่น้องน้องเบิ่งเคี่ยลงขวดขวดขวดตำมักพริกนำเด้อพี่น้อง เออตำมักพริกจี้มักพริกกระเทียมหัวหอมใส่ผงชูรสใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายพี่น้องเอ้ยหมอยหลายๆล้นเบิดน่ะพี่น้อง เทลงไปปลาแดกลวดลงไปพี่น้องมาถุงมือสู้ชีวิตเหมือนเดิมใส่ถุงมือเข้าไปพี่น้องเอ้ยคุณหมอพร้อมแล้วค่ะโจกแล้วก็นวดแล้ววันนี้คุณหมอนวดหน้านวดหลังนวดหลังนวดหน้าบีบปักแข้งดังปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอู้เสียงมันแตกตุ๊บตับตุ๊บตับมันเป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง เอานวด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 แล้วว่านวดนวดเพิ่นว่านวดไปนวดมานวดมานวดไปพี่น้องโอ้ย บ่แม่นคั้นส้มผักเด้อจ้าซุปผักซุปผักไม่ใหญ่ว่าซุปไปซุปมาโอ้เป็นตากินอยู่เด้อแล้วเนาะพี่น้องต้องนวดให้มันเข้าที่นอกจากหั่นก็จะมานวดปีกเป็ดปีกไก่ต่ออีกพี่น้องอยากกินย่างปีกเป็ดว่าซั่นดอก สั่งได้ปีกเป็ดมาโลนึงสักก็มานวดนวดนวดแล้วปุ๊บสักก็จะมาใส่ตู้อบลมร้อนของฉันนี่แหละพี่น้องตู้สู้ชีวิตอันน้อยๆนี่แหละพี่น้องอบได้เทื่อละสี่ปีกห้าปีกนี่แหละพี่น้องก็เต็มเอาเอาสู้ชีวิตต่อไปพุ่นน่ะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ย หลังจากนั้นแล้วพี่น้องเฮ็ดแนวอยู่แนวกินแล้วเรียบร้อยพี่น้องเมนูซะก็บ่มีหยังหลายมีซุปผักมีต้มหอยมีมีแจ่วแล้วก็ปีกเป็ดน้อยเนี่ยพี่น้องมามามากินข้าวนำกันข้าวฮ้อนๆพี่น้องเป่าผู้ผู้ผู้เพราะว่านึ่งข้าวหาก็แล้วฮ้อนแฮฮ้อนว่าอู้แซ่บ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 อุ้ยยัดเข้ายัดเข้าหมูแม่ลูกอ่อนกินเห็นบ่พี่น้องสวบคักสวบแน่เป็นตาแซ่บตานัวพี่น้อง